สำบายดี ช่วงต้นเดือนเมษาที่ผ่านมานะครับ มีโอกาสได้เลาะไปใต้แบบไม่ได้คาดหมายไว้ คือทริป ไม่ได้วางแผนอะไรมากนัก วันที่2นี่ไปเจอจุดกางเต็นท์เขาเรียกว่าดอยตาปังตามอินเทอร์เน็ต ก็เลยไปดูครับ เขาบอกว่ามันสวยมันมีทะเลหมอกทั้งปี แต่ไปเจอมันก็มีฝนตก เพราะว่าพายุเข้าช่วงนั้น โอ้อากาศดีมากครับ บรรยากาศสดชื่นมาก ป่าภาคใต้มันสมบูรณ์อยู่แล้ว ครับ ก็ลองไปดู ว่าบรรยากาศมันดีขนาดไหน รถยนต์ธรรมดานี่ถ้าฝนไม่ตกไปได้นะครับ ลองไปดู ดอยตาปังที่จังหวัดชุมพร มาถึงแล้วครับ ดอยตาปัง ลานกางเต็นท์ จุดชมวิว ลานลมโชย <laughs> ขาวโพลนครับ ไม่เห็นอะไรเลยฝนปล่อยๆทั้งคืน เราฟ้าเปิดครับ วันที่ 4 เมษายนครับ 2565 พายุเข้าประเทศไทยหนาวทั้งประเทศ นี่มีน้องเพื่อนสมาชิกครับ 2 คน รถอีซู เด็ดปีกใส่คาน ลานกลางเต็นท์ ลานลมโชยครับ ดอยตาปัง หนูพี่หิวไหม หิวไหมครับ มาม่า อาหารญี่ปุ่นครับ ปล่อยๆครับ ทดสอบเต็นท์ครับ ฝนตกทดสอบ โอเคครับพอได้พอได้ นี่เพื่อนครับ ดู โอ้ เป็นไงครับอากาศสดชื่นมาก มีแต่หมอกฝนนะครับ เช้านี้ครับ น้องฝนเทรมานะครับนั่นเพื่อนสมาชิกหนึ่งคันนะครับอีสุ เด็ดปีกครับใส่คานโอ้ยหนาวมากครับ ดอยตาปังครับอยู่ที่ เขาทะลุ จังหวัดชุมพรนะครับ ช่วงนี้ พอดีพายุมานะครับเดือนเมษา เมื่อวานมายังไม่มีฝนนะครับวันนี้ฝนตกทั้งคืนนะครับเนี่ยก็เป็นสวนนะครับ ของคน พื้นที่นะครับเขาก็ปลูกมีทั้ง อะไรนะ กาแฟ มีทั้ง ทุเรียนมังคุดพุทราน้อยนาโอ้บักเขียบ นี่ครับ ที่เขาเห็นลางๆนั่นก็คือเขาทะลุนะครับ ทะลุหัวใจกูเลยนะมึง หนาว เขียวชอุ่มครับสดชื่นมาก มามีโอกาสมานะครับ แต่จะมาแบบฝนตกนะครับ จะไม่เห็นอะไรเลย ดูน้องมาจากกรุงเทพ นะครับ โอ้โลโก้ครับ จุดชมวิวลานลมโชยครับ โอ้โหยืดเหยียดครับลูกพี่ครูยืดเหยียด นี่ครับประตูสวรรค์ครับ เป็นไง กินอะไรยังอ่ะ โอ้ตามมันเปิดแล้วครับเริ่มเปิดแล้วครับ สวยงามมาครับ ชาตินี้ต้องมาดูนะครับดอยตาปังมาดอยตาปังอายุเป็นหมื่นปีว่าสั่งสั้นโอเคนะครับ ร้านอาหารนะครับโจโจซังนะครับโจโจซัง นี่คือมาลาเต็งนะครับมาลาเต็งครับเป็นอาหารเวียดนามผสมอาหารเกาหลีครับ มีญี่ปุ่นนิดๆครับมาเต็งครับโอ้รอก่อนนะครับรอแป๊บนึงนะครับโอ้ลูกค้าเร่งลูกค้าเร่งโอเคมาลาเต็งนะครับพอแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวขึ้นมา อร่อยอร่อยอร่อยมาลาเต็งนะครับลูกค้าโอเคครับรับกี่ที่นะครับหนึ่งที่โอเคครับ โอเคครับอ้าว ที่โอ้โหรอนานแล้วลูกค้าคนนี้รอนานแล้วโอเคครับโอ้ย มาโอเคครับโอ้ยลูกค้ากู ทางนี้รออีกทางนี้รออีกโหกระดิกกระดิกเลยกระดิกกระดิกโอ้ เดี๋ยวอุ้ย นู่นมีลูกค้าอีกคนนึง ดู นู่นโอ้โหรอจนสั่นเลยเข้าคิวกันด้วยน่ารักมากไม่มาเอาต้องไปให้ป้อนไม่เอา 9 โมงเช้า ยังมืดหมดเลยครับ หมอกฝน อีซูครับน้องๆ นี่เบอร์โทรศัพท์นะครับ เป็นไงได้กินปานิโก มีซังเป็นไงครับ โอ้โหเล่นด้วยเล่นด้วยโอ้โหโอ้โหโอ้โหกระดิกกระดีเลยนะ อากาศดีนะเองพวกเองได้อยู่ เป็นไงครับ ขาวโพลนครับ เช้านี้ หุ่นดีด้วยตอนนี้หุ่นดีด้วย ลานลมโชยลมโชยจริงๆครับ ฮัลโหล จุดกางเต็นท์ลานลมโชยครับที่ดอยตาปัง จังหวัดชุมพร แถวเขาทะลุ พายุเข้าทั่วประเทศโดยเฉพาะภาคใต้ฝนตก เกือบ 100% เพิ่งตกเมื่อคืนนี้ครับ ก็เลยกลายเป็นทะเลหมอกฝน ไปซะงั้น ปกติเมษานี้ทะเลหมอกจะตรึมเลยนะครับที่ ดอยตาปังนะครับ เป็น จุดกลางเต็นท์ จุดใหม่ของภาคใต้ อากาศดีมากครับ ภาคใต้ก็จะเป็นสวนนะครับสวนแล้วก็ป่าดิบชื้น แล้วก็พวกสวนยางอันนี้สภาพลานกางเต็นท์นะครับ เมื่อคืนมี2คันครับออฟโรด มา ดอยตาปังนี้ต้องเป็นรถโฟร์วินนะครับ เพราะทางขึ้นชันมาก รถธรรมดานี่ ไม่น่าจะมาได้นะ แต่บางช่วงเขาก็ทำเป็นถนนคอนกรีตนะครับ มีห้องน้ำด้วย ครับ อากาศสดชื่นดีครับ เหมาะกับการตำจอกเล่าตำนานเล่าขานกันไป เขาบอกว่าถ้าฟ้าเปิดนะครับผมจะเห็น เขาทะลุเลย ข้างล่างครับผม โอเคครับมีโอกาสมาเที่ยวครับ